อยู่หลังต้นไม้หนึ่งเดียว
ตัวเดียวเลข5ตัวอยู่ไหนอ่ะ
ฝั่งนู้นก็อีกหนึ่งฝั่งนู้นก็อีกหนึ่งอ่ะ
อ๋ออุ้ยเราได้เปรียบนี่เรามีโอกาสชนะเนี่ย
เพราะเราอยู่ข้างบนด้วย
เอ้ยหลังนี้
ตัวเดียวได้เปรียบได้ไงวะเนี่ย ตัวเดียวได้เปรียบได้ไงเนี่ย
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้ช่อง Filter Gaming น้องเกม Free Fire นะครับ
วันนี้อยู่ในกิจกรรม เช็คชื่อรูปแบบใหม่รับกล่องเสบียงเช็คชื่อได้ทุกวันนะครับมีปืนอะไรบ้างพาไปดูกันหน่อยครับมีปืนอะไรบ้าง
มีปืน VSS AK หิมะ M4 ลายม่วง คาล็อกเป้า AK ฮาโลวีนแล้วก็ MP5 กระต่ายแล้วก็ฟาร์มัสไฟแล้วก็ AK SKS แล้วก็ MP5 หน้าคนแล้วก็ SKS
ตั้งแต่วันที่1พฤศจิกา เป็นต้นไปนะครับเข้าไปดูกติกาคือจะเป็นการสุ่มนะครับเป็นการสุ่มตามช่วงเวลากิจกรรมพิเศษ มีโอกาสได้โทเค็นแรนะครับ แต่กิจกรรมจะเปิดตามช่วงเวลาที่กำหนด และก็จะเป็นการสุ่มนะครับไม่ได้ทุกคนนะครับ โอเค ก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันนะครับลองมาเช็คชื่อดูนะครับเผื่อได้กล่องสุ่มปืน ถาวรไปเลยนะครับ
Baby Shark
แต่วันนี้ก็จะพาไปดู
ไฮไลท์ของ VA
การเล่นปืน VSS
ติดพิษนะครับ
เอาตัวรอดครับ
เอาตัวรอดแบบแรงนะครับ
ไปดูกันเลย
ดูเลย โรชัดๆโทโร โทเป็นซินหรือโทเป็นซิม ไปอยู่บนนี้แหละปลอดภัย
อ้าว
อุ้ยมันได้เป็ด
เอ้า
เอาไม่ต้องไอ้วูก็ได้สวย ชุบ โอเค
คนเยอะก็คือ
ขอให้ดีหน่อยโอเคครับ
อยู่เบอร์ อะไรเนี่ย เบอร์ 4ระวังนะเบอร์ 4มันวิ่งมานี่แล้ว
สวัสดีพี่ทุกคนนะครับ
ระเบิด
ระเบิด
โอ้โหสองลูกไอ้พวกอะไรอย่างเงี้ย โอ้มีคนยิง ไอ้วะมันลงเขาก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ยิงไม่ตาย
เอาเฮ้ย
หลังไม่เอาดาวหนึ่ง
เราก็ดาวพิโก้ดาว อ๋อเตอร์เป็น VSX ว่าทำไมยิงไม่ตาย เอาดาวสอง
ดาวหมดทีนี้เรา
มีเจ็บดี โอ้ย ในวันแรกวันเดียวเป็นวันที่โชคดีมาก ที่ได้เล่นกับ เป็นมือถือที่ออนไลน์ไลฟ์สด
ชุบไม่ได้แล้ว
หนึ่งเหรียญ
ก็ไม่ได้
ต้องหาจากศพเอา
มันต้องซื้ออ่ะมันต้องซื้ออย่างเดียวเลย
เฮ้ย
เอ๊ะ ระวังระวัง
น็อกไว้หนึ่ง
สองเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาวางรถวางรถ
ไอ้มอเตอร์ไซค์มันแล้ว
ข้างบนข้างบน
เจ็บเจ็บจัด เก่งเกิน สองตัวข้างบน
เฮ้ยมันหนีเมื่อกี้มันหนี
ข้างบนสองตัวระวัง
สวย นั่นแหละ
ดาวไว้นั่น ไม่ดาวอ่ะ
add มาหน่อยโอเคได้ครับ ฝาก ID ไว้เดี๋ยว add ไปครับ ฝาก ID ไว้เดี๋ยว add ไปง่ายสุด กดติดตามแล้วฝาก ID ไว้ครับ
หาย
โอ้โหบาร์เลยเตอร์อย่าเข้าไป มีคน
อ่ะเบอร์สามไปอีกแก
คนอยู่ไหนไม่รู้อะ อีกบ้านหนึ่งมั้ง โอเค
เบอร์สามนี่
6-1นะครับได้รอง4
อะไร
6-4-1 นะได้รอง
อ้าววงช่วยแก
6-1 นะ จะทำได้ไหมเตอร์
ไอ้วอ ยิงยิง
กระสุนปืนตำรวจแล้วเนี่ย
แลกไม่ได้อะ
ชื่อดิ
โอ้ยจริงๆแลกได้นะ
แลกดิ
แลกก็ที่มันเดียวอะดิ
ก็ยังดี
เอายิง ยิง ยิงประตูบ้านยิงยิงยิงโอ้โหเข้ายากเนอะปืนอันเนี้ย
ไม่ยากหรอกกระสุนมันไม่
ไม่ตายไม่ตายด้วยเหลือ6คนเขาอยู่ไหนวะน่ะอยู่บ้านนู้นเหรอ
อยู่หลังต้นไม้ถึงแหละ
ตัวเดียวเลข5ตัวอยู่ไหนอ่ะ
ตรงนู้นก็อีกหนึ่งตรงนู้นก็อีกหนึ่งอ่ะ
ใช่
อ๋ออุ้ยเราได้เปรียบนี่เรามีโอกาสชนะเนี่ย
เพราะเราอยู่ข้างบนด้วย
เฮ้ยหลังมี
ตัวเดียวได้เปรียบได้ไงวะเนี่ย ตัวเดียวได้เปรียบได้ไงเนี่ย เอาละ 2-1 ละ
ใส่ได้เลยเตอร์
เอาปืนนี่แหละมันแรง
แรง เข้าบ้าน ขึ้นอ้าวขึ้นข้างบนก็ไม่ได้ ปั๊มยาหน่อยนั่นแหละได้เปรียบ
ไม่ออกมาเลยเหรอ คนอ่ะอ๋อไอวอลนี่ ได้เสร็จเราอย่างนี้
ได้เปรียบ นี่ฟางอะไรฟาง
โดนแล้วบ๊อบบี้
อ้าวแชมป์เฉยครับ 6-1 ครับ
แจ๋วจิ้มบิ๊ก
เป็นไงล่ะเหลือคนเดียวก็เฟียวได้ เหลือเดี่ยวเฟียวได้
10-1 ตั้งแต่10คนนะ ตั้งแต่20นู่นเนาะ
ประมาณนั่นแหละ
ตั้งแต่20คนอ่ะโอ้สุดยอด
จาก20เป็น30เลย <laughs> ชนะด้วยตำแหน่งเรา อย่างดีนะคะบ้านตามันมีคนจะไปรอดได้ไงเราอะ ยังดีบ้านฟ้าไม่มีคนจอง แต่ที่พื้นหลังเราหล่อเฉย ก็ประมาณนี้สำหรับ
การใช้ปืน
VSS ติดเพชร
เอาตัวรอดในแรงนะครับ
นะครับ
ถ้าชอบก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแย่งกับติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ